เมื่อบานประตูตกร่องนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเบี้ยวๆออกมานะครับ แล้วพอเราผลักมันก็จะฝืดๆ ไม่ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็คือดึงบานหน้าออก ถ้าสมมติมันอยู่ที่บานหลังนะครับ มันจะมีรูด้านบนสองรูนะครับ ด้านซึ่งสำหรับพวกล้อนี่นะครับของบานเลื่อนนะ แล้วก็ให้ผลักขึ้นไปก็เอาออกมา หลังจากนั้นก็แค่เล็งให้เอาจุดดำๆเนี่ยครับสองอันเข้าไปในรูสองอันนี้ครับ ผลักขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วค่อยวาง ต้องใช้ความรู้สึกนิดนึงนะครับว่ามันลงรางแล้ว เหมือนกันนะครับ ยกขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยวางลงข้างล่างนะครับ นะครับ ก็จะใช้งานได้แล้ว ขอบคุณครับ